คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 แกงคั่ว แก้วหู ไก่โต้ง ไก่ย่าง ขอบใจ ขอบฟ้า ขั้นตอน ขับร้อง ข้างเคียง ข้าวต้มมัด ข้าวราดแกง ข้าวหมูแดง ข้าวห่อ ข้าศึก ขี้ดิน ขี้ตา ขี้ผง ขี้เล็บ เข็มฉีดยา เข้าที แขกเมือง ไข่ขาว ไข่เจียว ไข่ดัน ไข่ดาว ไข่พะโล้ ไข้มาลาเรีย คนจน คนใช้ คนซื้อ คนดี คนตาย คนโทร ค้นคว้า คมนาคม ค่อยยังชั่ว คัดลายมือ คันนา คันส่ง ค้างคาว คาถา คำตอบ คำถาม คำสั่ง คุกเข่า งดงาม งมงาย งอกงาม งานศพ ง่ายดาย